ไอสัตว์นี่หัวหน้าหงนะไอ้เหี้ย โอ้โห แล้วไม่มีใครพาออกจากบ้านทำไงเนี่ย พ่อบ้านขับแลมโบนะ อันนี้ทำอะไร
ใช่ไหม
เสริมแก่งเสริมแก่ง
ฮะ
เดี๋ยวมีคนมางัดมาแงะ
เสริมแก่ง
สีเทาสีม่วง
อะไรของมึงวะวิทย์
แค่การย่างงานกับ
เธอรู้อะไรแล้วไม่ได้บอกเขาหรือเปล่า
ทำไมตำรวจมา คืออะไร
ไม่รู้
นะครับ
ตอนนี้ข้างบนมีอีกลูกหนึ่ง
ตำรวจมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไปตาม รู้ไง
อะไร
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
พ่อบ้านเนี่ยพ่อบ้าน เดี๋ยวต้องไป
ตำรวจเข้ามาทำไมเนี่ยโอ้โหพ่อบ้าน
คุณพ่อบ้าน
เปิดประตูได้ครับเดี๋ยวไปทำความสะอาดบ้านประจำวัน
ได้เลยค่ะ
ทำอะไรอ่ะความสะอาดบ้านอ่ะ
นี่มันปัดเช็ดถูดิเรา
ใครจ้างคนเปิดไพ่มา
คนเปิดไพ่ไอสัตว์นี่หัวหน้าหงนะไอ้เหี้ย โอ้โห พ่อบ้าน
เหมือนคนเปิดไพ่อ่ะ นี่กะลง player เต็มเหนียวเลยนะ
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเนี่ยเขาขึ้นไปนัวกันแล้วตรงนั้น
ขึ้นไปแล้วว่ะ
เฮ้ยอย่าทำเยอะเพิ่งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเมื่อวานอ่ะ
ไอ้นัวอะไรกันวะ
ซ่อมรถฟรีไป
เหี้ย นัวเหรอ
เมอ
นัวแน่เลย
เมอ
แอบนัวกันใช่ไหม ใช่ปะ
เมอกินข้าวเมอกินข้าว
ไม่ตายไปไหนอ่ะ
ไปกินข้าวดิ
เขากินที่ไหน
กินที่บ้านเขาดิ
ไม่แล้วพี่ไปกินด้วยไง
ไม่กูก็ไปทำกับข้าวไงก็จะกินของกูไง
นัวเหรอนัวกันข้างนอกเหรอ ระหว่างเล่นเกมเหรอ ฮะ เฮียไม่ตอบเรื่องจริงเว้ย เชี่ยพี่รู้แม่งนัวกันวะ
เฮ้ยนั่นแหละ
เขานัวกันวะ พี่ว่าไงวะ
เดี๋ยวเขาเห็น
ติดมุมแล้ว เหี้ย
<laughs> ไอ้ยังเราชิงแรงกันวันไหนนะ
พรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้4 ทุ่ม
เราเริ่มตีเหรอหรืออะไร
ใช่ครับพรุ่งนี้4 ทุ่มจะเริ่ม
แล้วหัวหน้าห้องกูไปไหนเนี่ย หัวหน้าห้องทำอะไรเนี่ย
ต้นนั้นต้นไม้ไง
ด้วยแชมเปญมันนะไอ้แชมเปญอะ
ต้นไม้มันก็ต้องได้ของดีหน่อยดิ
ฮะ แล้วไม่มีใครพาออกจากบ้านทำไงเนี่ย พ่อบ้านขับแลมโบนะ ฮะ
เมื่อวานเอาซิลิก้ามาเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
นี่มันรถเจมส์บอนด์นะนี่ ฮะ
เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ รู้จักกันนี่ไหมรู้จักเครื่องกอวิดีโอไหม
แรงเหรอ ล็อกรถด้วย
ลอง
ล็อกรถด้วย
ธรรมดาเป็นนิสัย
เฮ้ยหัวหน้าห้องผมยืมไปขับหน่อยได้ไหม
ได้เอาเลย
งอมว่าเขาฝัดไอ้นี่น้ำมนต์น่ะโพสน้ำมนต์น่ะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
เสริมแก่งเสริมแก่ง
ฮะ
เดี๋ยวมีคนมางัดมาแงะ
เสริมแก่ง
ใช่เสริมแก่งประตูไง
เชื่อแต่ดูว่างนะตรงเนี้ยหัวหน้าห้อง
<laughs> โอ้ทำงานเป็นพ่อบ้านไง ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานทำวันแรก
ไหนบอกพี่ตั๊ดมาไงไม่เห็นมาเลย มั่ว มาแล้วเหรอยังไม่มา นี่ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
เช็ดตู้เอทีเอ็มมาลายนิ้วมือบางทีคนจับอะไรมามือมันเงี้ย ต้องเช็ดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเช็ดโต๊ะคราฟอีกคราฟของ ทำของหกของอะไรไว้ก็ต้องไปทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย
<laughs> ไอ้เอาชีวิตจริงมาเลยเหรอ <laughs> โอ้
<laughs> เข้าบ้านไม่ได้เลยชีวิต
เจแค่แพ็คของเสร็จแล้วนะเขาจะออกเดินทางกันแล้วเหรอ
โอเค
เข้าไปเนี่ย
เข้า <laughs> จะเข้าไปเช็ดโต๊ะเข้าไม่ได้เมื่อกี้
ที่เราไปเช็ดตัวใครอะเล่นอยู่กับใครเนี่ยตรงเนี้ยไหนฮะ
อยู่คนเดียวทำความสะอาดเนี่ยบ้านหลังใหญ่แล้วก็ต้องดูแลความสะอาด
ลอง
งั้นฝุ่นมันเกาะหมดเลยนะ
หัวหน้าหงลองขึ้นไปไล่ข้างบนหน่อยตรงนั้นน่ะ เห็นปะนั่นน่ะยืนทำอะไรครับรบกวนไปไกลหน่อยฮะทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำอะไร ชักอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยพี่รูชัก
อืม เชี่ยชักว่าว
นี่ไงชักอยู่ เรียกหมอไปด้วย ดูดิยืนชักเลยเนี่ย แย่แล้วเจอคนยืนชักในบ้านทำไงดี
เชี่ยเป็นเอามากเป็นเอามาก แฟนไปทำกับข้าวชักดิ้นชักงอเลย
ไม่ได้
เป็นเอามากเป็นเอามาก
เมื่อวานใช้ผมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนด้วยตารูเลย
กระทืบดิบอกให้ทำไม ทำไมไม่กระทืบอ่ะ
โอ้โหเป็นพ่อบ้านไงเป็นพ่อบ้าน
ฮะ
มีคนในแก๊งใหม่ๆถามเต็มเลยเมื่อวานมีไอ้หนูคนหนึ่งใครไม่รู้อ่ะผมทองทองอ่ะเรียกผมว่าลุงกั๊ก
ลุงกัก
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะผมไม่บอกชื่อ เวลามีคนใหม่ถามชื่อใช่ไหม
เขาก็เลยเรียกลุงกักเนี่ยอืม
ผมจะบอกว่าให้ถามคนที่รู้จัก ให้ถามไอรีฟให้ถามตาลักอย่างเงี้ยว่าผมชื่ออะไร
อืมอืม
เออไอ้หนูนั่นมันไม่ถามมันตั้งชื่อให้ใหม่เลย
ลุงกักเหรอ
ใช่เป็นลุงกั๊ก
หัวทอง ใครวะ
จำไม่ได้เด็กผู้หญิงอ่ะ
อ๋อบันนี่เหรอ
น่าจะมั้ง วานเห็นยืนเหม่อแล้วก็สลบ ยืนเฝ้าอยู่ในเมื่อวาน